คดีนี้ไปดูการจับมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกบางคนใส่แต่ก็โดนทำไมไปดู
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทจิรพงษ์ คล่องยุทธครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.หนองแขมนะครับตั้งด่าน
คุณตำรวจตั้งด่านจับคนไม่ใส่หมวกกันน็อกอยู่ครับแหมวันนี้มันยังไงไม่รู้ครับไม่ใส่หมวกกันน็อกกันเยอะจัง
โอ้พี่ วันนี้คนไม่ใส่หมวกกันน็อกเต็มเลยพี่
ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็จับเอ็งอย่าลืมกวดขันให้หนักๆเลยนะ
ได้พี่ได้ไม่ใส่หมวกกันน็อกจับ
อ้าวจับ
ไปเสียค่าปรับเลย นี่เขาไปใส่หมวกกันน็อกจับนี่เขาไม่ใส่หมวกกันน็อกจับคนนี้ใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่เสื้อผ้าไม่เป็นไร
ไม่ใส่ จับ จับ แก้ผ้า ไอ้เปรตใส่หมวกกันน็อกไอ้กระเถนหกตกกระไดใส่หมวกกันน็อกแต่ไม่ใส่เสื้อผ้าทำไมกันล่ะเนี่ย
คนนี้ไม่ใส่
ไม่ใส่ก็จับ
จับไม่ได้พี่
ไม่ใส่แล้วทำไมยังจับไม่ได้
ก็
มันไม่ใส่เสื้อผ้า
อ๋อไม่ใส่เสื้อผ้า จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ย
ถ้าจะบ้ามีแต่ใส่เสื้อผ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกเจ๊เนี่ยใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่เสื้อผ้าบ้าเปล่าวะ
โอ้ยแกนี่บ้าหรือเปล่าวะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่เสื้อผ้ามาทำไม
ก็แกเอาเสื้อผ้าจะไปซ่อนทำไมอ่ะ
ก็แกเอาแต่วันๆเอาแต่แต่งตัวไปนอกบ้านนะสิ
อ๋อห่วงเมียไม่อยากให้เมียออกจากบ้านเลยเอาเสื้อผ้าไปซ่อนเจ๊นี่ใจได้ว่ะหัวเอาเสื้อผ้าไปซ่อนเลยออกมาทั้งเย็นๆนี้เลยสุดยอด
แกก็เลยเอาเสื้อผ้าฉันไปซ่อน
โอ้ข้าก็ไม่รู้ว่าแกจะกล้าขนาดเนี้ยแกบ้าไปแล้ว
แกสิบ้า
แกเลยสิบ้า
แกสิบ้า
แกอะไรบ้า
แกสิบ้า
แกเลยสิบ้า
แกสิบ้า
แกเลยมันบ้าไปแล้ว
ตำรวจใส่หมวกกันน็อกผิดไหม
ไม่ผิด
โอเคฉันไปแล้ว
กลับไปใส่เสื้อผ้าก่อน
ไปแล้วด้วยเอาสิเอาเฮ้ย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 ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเฮ้ยเฮ้ย นั่นงงกันทั้งเมืองเลย นั่นงงจนถึงตายอ่ะโอ้โหเจ๊ใจได้จริงๆ
แก้ผ้าที่ด่านเลยไม่มีอะไรสักชิ้นเลย
อย่างนี้ต้องจับเลยนะข้อหาเป็นอันตรายต่อสายตาผู้อื่น
ขอขอบคุณพันตำรวจโทจิรพงษ์คล่องยุทธสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.หนองแขมเจ้าของเรื่องแก้ผ้าใส่หมวกกันน็อก